คลิปนี้บังจะสอนวิธีการทำโค้กวุ้นหรือว่าโค้ก Slurpee ด้วยถุงเซเว่นนะครับนี่เหมาะสำหรับทำนอกบ้านมากๆเลยครับเพียงแค่มีถุงเซเว่นก็สามารถทำได้แล้ววิธีการก็คือเราจะใส่โค้กที่ผ่านการแกะฉลากแล้วลงไปในถุงเซเว่นแบบนี้นะครับจากนั้นก็เติมน้ำแข็งลงไปนะครับน้ำแข็งขอแนะนำให้ใช้เป็นน้ำแข็งบดนะครับ นี่ใส่ประมาณเกือบท่วมๆเลยนะครับนี่ หลังจากอัดน้ำแข็งเสร็จแล้วต่อไปบังจะใช้เกลือซองสี่บาทตัวนี้นะครับใส่ลงไปก่อนครึ่งนึงนะครับ หลังจากใส่เกลือเสร็จแล้วให้ทำการเขย่าถุงแบบนี้นะครับประมาณห้านาทีครับนี่ทำต่อเนื่องอย่าหยุดนะครับ หลังจากผ่านไปสองนาทีน้ำแข็งมาเริ่มละลายให้เราทำการเติมเกลือพร้อมน้ำแข็งลงไปแบบนี้ได้เลยครับจากนั้นก็เขย่าต่อให้ครบเวลาที่กำหนด อ่าตอนนี้ก็ครบห้านาทีแล้วนะครับมาดูว่าเป็นยังไงอ่าขวดแรกเป็นโค้กวุ้นโดยที่ไม่ต้องเคาะนะครับเพราะว่ามันกระแทกกับขวดกันเองจนกลายเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับโค้กวุ้น อ่าเดี๋ยวมาดูขวดที่สองกันเลยนะครับ อ่าขวดที่สองยังไม่เป็นโค้กวุ้นนะครับยังเหลวอยู่แบบนี้ยังเป็นน้ำอยู่นะครับวิธีการทำให้เป็นโค้กวุ้นก็คือเราจะเอียงขวดแล้วก็เคาะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการคว่ำขวดลงแบบนี้ครับนี่ทำด้วยความรวดเร็วมันก็จะเป็นโค้กวุ้นแบบนี้ภายในเสี้ยววินาทีนะครับอ่าขวดที่สามก็เหมือนกันครับขวดที่สามก็ยังไม่เป็นนะครับต้องเคาะครับดูนะครับ นี่เคาะเสร็จก็เอียงขวดลงมาแบบนี้นะครับเพียงแค่นี้ก็ได้โค้กวุ้นอ่าสูตรนี้สามารถเอาไปทำในป่าได้แบบง่ายๆเลยครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ว่าเป็นยังไง นี่นะครับเปิดออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับอ่าสำหรับใครที่อยากได้เนื้อ Slurpee นะครับบังขอแนะนำให้ทำการเขย่าอีกสักสองนาทีนะครับจากโค้กวุ้นมันก็จะแข็งโป๊กแบบนี้เลยครับนี่อันนี้มันจะไม่เป็นวุ้นนะครับแต่มันจะเป็นเกล็ดครับนี่อันนี้มันจะละลายช้ากว่าโค้กวุ้นนะครับนี่ใครชอบละลายแบบช้าๆก็แนะนำให้เป็น Slurpee แบบนี้นะครับอ่าแล้วข้อเสียเล็กน้อยของโค้ก
เออเออ
Slurpee ก็คือเวลาเราเปิดเนี่ยแก๊สมันจะพุ่งออกนะครับแล้วก็น้ำมันจะดันออกมาแบบนี้ครับ
โอเค เองครับโอออกเอง
นี่ถ้าจะให้ดีขอแนะนำให้เปิดแล้วเทใส่แก้วจะดีที่สุดครับไม่งั้นมันจะไหลออกมาแบบนี้ ส่วนข้อดีของ Slurpee ก็คือมันละลายช้านะครับนี่ประมาณสามนาทีถ้าโค้กวุ้นเนี่ยเป็นน้ำไปแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่ออกระหว่างโค้กวุ้นกับโค้กปกตินะครับดูเอาเองนะครับนี่บางถ่ายย้อนแสงออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่โค้กวุ้นมันก็จะเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับถ่ายย้อนแสงให้ดูเลย
เออ